มาครับทุกคนผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่น The Trickster นะครับผมก็มีคนขอไว้เนาะวันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูเอ๊ะทำไมด่านมันหมอกเยอะจังเลย วันนี้ผมเอาด่านมาด้วยนะครับผมว่าด่านเนี้ยมันเล่นง่ายนะสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยตรงนี้มีคน ตรงนี้มีคนเฮ้ยตรงนู้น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 ผมเอาเปิดตู้แล้วแบบทำให้เซอร์กรีดมาด้วยนะครับ เห็นไหมเซอร์เขาจะกรีดนะครับ หวดไปเลยหวดไปเลย ไปไหนแล้วไปนู่นไปนู่น ปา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  ปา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  ปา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 ด่านนี้มันโล่งนะครับผมว่า เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อะไร ได้นะได้หมดนะบอกก่อนได้หมดนะบอกก่อน <laughs> ผมกำลังจะกดอันตีเลยนะครับ คือเขาล้มก่อนเนาะ เอ๊ะทำไมจอผมมันแปลกๆเดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราขอแขวนก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวผมปรับจอใหม่ก่อน โอเคเมื่อกี้จอผมมันแปลกๆนะ ผมเอาปอมมาด้วย กระทืบเครื่องเลย ตอนนี้มีคนเจ็บหนึ่งคน ทำไมด่านนี้มันมืดๆอ่ะหรือผมคิดไปเอง แต่ก่อนด่านนี้สว่างมากเลยนะครับ ตรงนี้มีคนไหมไม่มีนะ โอเคมีคนไปช่วยแล้วนะครับ ตรงนี้มีคนไหม บ้านใหญ่ไม่มีคนนะครับ แต่เราแบบเดินดูก่อนนะ โอเคเครื่องนี้ ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วเหมือนเนียนอะ เหมือนเนียนอะ มันนี่อยู่นี่อยู่นี่ หวัดดี ฉีกทำไม ฉีกทำไม เราหวดเลยครับ ปาปาปาดูดิมันโล่งนะครับด่านนี้เห็นไหมดูดิเขาล้มไวมากนะครับ ด่านนี้แบบโกงมากครับสำหรับตัวนี้นะ เสาขาโอ้โหมันไกลไปไหมผมว่ามันไกลไปนะครับ เราแขวนเสานี้ดีกว่าโอเค ผมอยากใช้อันตีจังเลยอะ มีใครให้ใช้ไหม ตรงนี้มีคนปั่นไฟ เขาน่าจะฉีกไปตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราเปิดตู้ก่อน ทำให้เขาแบบ ตาบอดนะครับผม เห็นไหม ดูดิผมว่าแบบ ตัวนี้มันต้องเปิดตู้นะครับเวลาเก็บมีดเนาะเวลาเราเปิดตู้อย่างนั้นเราก็เอา perk นี้มาด้วยนะครับผมเวลาเราเปิดตู้แบบเซอร์ที่เขาแบบอยู่ใกล้รัศมีแบบ ตู้ของเราอะเขาก็จะกรีดนะครับผมว่าดีมากเลย แล้วเราจะเดินอ้อมทำไมนี่ จริงๆเราเดินมาฝั่งนี้ก็แบบแขวนได้แล้วนะ เครื่องนี้หรือเปล่า โอเคเครื่องนี้ยังไม่มีคนปั่นนะครับ ดูดิผมว่ามันโล่งมากเลยนะแล้วแบบมันทำให้ตัวเราอะมองได้ไกลมากตรงนู้นผมเห็นละ ใครก็ไม่รู้ โดนไหมโดน1 เม็ดโอเค อุ้ย แสดงว่ามีคนแบบอยู่แถวๆนั้นนะ ฉีกไปไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดตู้ก่อน เอามีดนะครับ เหมือนมีดจะไม่พอโอเค เดวิดคิงเหรอ ปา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  add-on รองเท้านี่แบบห้ามขาดเลยนะครับผมเวลาเล่นตัวนี้ มันจะทำให้เราแบบยกมีดเดินป่าได้ไวนะครับ ผมมีกั้นหน้าต่างนะผมกั้นเลยโอเค ให้เขาเดินไปฝั่งหนูเนาะ เขาต้องล้มนะครับ <laughs> เสียไม้ฟรีนะแบบนี้ เขาต้องล้มไม้ไม่งั้นแบบเราก็ตีเขาได้ครับแต่เราก็แบบสามารถปามีดข้ามไม้ได้เหมือนเดิม ตัวนี้มันเก่งนะผมว่าตัวนี้ผมเล่นบ่อยมากนะครับ เฮ้ยเดินติด โอเค ผมว่าน่าจะเครื่องนู้นนะเดี๋ยวผมเปิดตู้ก่อน มีใครอยู่ใกล้ไหม มีคนอยู่ใกล้โหอยู่นู่นเลย ดูดิผมว่าดีนะ perk เนี่ย perk ด้านขวามือนะครับผม มันเป็น perk ของตัวเอเลี่ยนนะครับเวลาเราเปิดตู้เซอร์เขาจะกรีด เหมือนเจอใครอะ เอ้าคนนี้เจ็บอยู่ด้วยนะทำไมไม่รักษา ปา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 มืดไหมครับผมว่าแบบด่านนี้มันมืดๆเนาะ อุ้ยเขาเดินดีมากเลย <laughs> หมดทางไปแล้วดิเราอะ <laughs> เวลาเราปามีดอะมันจะเดินไวมากนะครับ perk สีเหลืองอะผมว่าดีมากเลย เสร็จไปแล้ว2เครื่อง เราก็แขวนได้เยอะเหมือนกันเราก็แขวนได้เยอะเหมือนกัน ผมว่าน่าจะเครื่องนู้นนะเดี๋ยวผมเปิดตู้ก่อนเนาะเอามีดนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ผมว่าน่าจะเนียนแถวนี้แหละ เขาต้องเนียนไปช่วยเพื่อนนะเผลอๆอยู่ในตู้ด้วยนี่ไง ไม่เนียน อย่างนี้ล้มครับ มันโล่งมาก ดูดิ โหด่านนี้แบบ โกงมากเลยครับ ผมว่าด่านนี้แบบเวลาเล่นเดสลิงเกอร์ก็สนุกนะแบบมันสามารถยิงแบบได้เลยครับ เอ้าตายไปแล้ว เราเปิดตู้หาออร่าก่อน เฮ้ยใคร มีคนกรีด เห็นไหม คือเราแบบ หาคนได้ง่ายมากนะครับผม เขาแบบเดินดีมากเลยนะตี้เนี่ย เอ้าเดี๋ยวผมจะกดปามีดนะเมื่อกี้ อะไรอะ balance เหรอน่าจะใช่นะเพราะว่าเขาโดดลงมาเขาก็วิ่งไวเลย เครื่องนู้นน่าจะมีคนปั่นนะผมเห็นแบบ เดี๋ยวผมเอาตรงเครื่องดีกว่านะ ว่าไง เรามี ulti แล้วครับ <laughs> อย่างนี้ล้ม เหมือนเขายังไม่ออกไปนะโอเค โอเค โอเคจะจุกตรงนี้ใช่ไหม ได้เลย เราต้องฉีกแล้วครับ มีเราเหลือกี่เล่ม4เล่ม เขาเล่นตรงนี้มันไม่มีไม้นะครับผมเราตีได้เลยนะ ตายยาก ตายยากสวยนะครับช็อตนี้ โอเคตรงนี้ยังเหลือไม้เนาะ มีดผมหมดอะผมอยากเก็บมีดจัง ไม่น่าทันนะผมว่าเนี่ย ทันไหม balance เราขึ้นละ ไม่ทันครับ balance ขึ้นพอดีเลย ด่านนี้แบบโกงมากเลยอะ ผมว่าฆาตกรเล่นง่ายนะครับด่านนี้ โอเคเสร็จไปแล้วอีกเครื่อง ช่วยเพื่อนยากนะแบบนี้เพื่อนอยู่ basement ด้วย เครื่องนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าเครื่องนู้นแน่เลยนู่นน่ะเครื่องนู้นน่ะ อุ้ยเครื่องนี้ก็มี ผมว่าผมกลัวเขาปั่นเครื่องนู้นน่ะแต่ผมเดินไปดูนะ เครื่องนี้ก็มีนะเนี่ย ปั่นไฟกันไว้อยู่นะ โอเคมีรอยมีคนแบบเดินไปช่วยนะ ผมเดินไปดูก่อน เอ๊ะเหมือนเห็นอะไรด้านบน ผมปาหมดนะครับ ผมอันตีเลย เฮ้ยอันตีสิ เขาเดินไปทางไหน เดี๋ยวผมเดินดูนะโอเคลอยมันมาฝั่งนี้นะครับ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงคนเลย นี่ไง เดวิดคิงเขาไปไหนอะผมหาเขาไม่เจอนะ เดี๋ยวผมอุ้มคนนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนเมนไหมให้เขาช่วยยากๆผมพี่เกียจเดินลงไปจังเลย เดี๋ยวแขวนด้านบนก็ได้นะ ตาย เราเฮ้ยเครื่องนี้มันปั่นเหรอเดี๋ยวเราเปิดตู้ครับเราจะได้เห็นออร่าเขานะ นานเห็นไหม ผมว่าแบบดีมากอะปืนเนี่ย เฮ้ยไปไหนวะ เขาไปไหนอะทุกคนในตู้หรือเปล่าเอ้านี่ไง หวัดดี หวัดดีตรงนี้ไม่มีไม้นะครับเพื่อนเล่นเพื่อนเขาเล่นไปละ จะวนอะไรเฮ้ยลุกขึ้นเอง เฮ้ยเดี๋ยวเขาเดินไปไหนละ เอาเขาเดินไปไหนละโอเค ผมมองแต่อามุมซ้ายนะเมื่อกี้นี้ ไม่ได้ฟังเสียงแบบเขาเดินเลย อาจจะโดดโอเค ฟับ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  เฮ้ยอันนี้มันจูเป็นนะเนี่ยทำไปเล่นไปน่าจะโดนโอเค มุมนี้มันโดดไม่ได้เพื่อน ฉีกไปไหนละ ต้องกระทืบแบบ แมนแต่เขาวนนะมุมนี้ เฮ้ยคนนั้นเขาฮิ้วเสร็จแล้ว เราไล่คนนี้นานอยู่นะเนี่ย เดวิดคิงคนนี้เขาเล่นดีนะครับ ข้างบนมันเล่นยังไงเอ่ย โดดได้ใช่ไหมโอเค balance ชัวร์ครับคนนี้ โอเค ผมจำได้ว่าเขาแบบโดดหน้าต่างตรงนู้นเนาะแล้วเขาวิ่งไว เดี๋ยวผมไปหาอีกคนหนึ่งก่อน แล้วเจอ เราเปิด ulti ได้ไหม เขายืนรอผมอยู่นะ ผมเปิด ulti เลย ดูดิ มันปาได้นะครับผมเพราะว่าแมสมันต่ำเนาะ น่าจะล้มละ อีกทีนึง อีกสองที โอ้ยเขาเดินแบบเก็บลายดีมากเลยตีเนี้ย มีดผมหมดละ <laughs> แล้วมันมีอะไรให้วนอะตรงเนี้ยตายยากผมลืมไปเลยว่าเขามีตายยากคนนี้ ตรงนั้นมันก็ไม่มีไม้เลยนะครับ เดินไปไหนเนี่ยเฮียตามแล้ว ฮะ ทำไมเขาแบบดิ้นรนดีจัง คือมันไม่มีอะไรแล้วนะครับในแบบเนี้ยดูดิคือมันไม่มีอะไรเลยนะ มันไม่มีอะไรเลย จะเดินไปไหนเราอะ เดินเก่งมากเลยนะ เฮ้ยมีกล่องพยาบาลด้วยตรงนี้ ของใครเอ่ย วิ่งเก่งจริงๆเลย นึกว่าหนูจับยากเหลือเกิน ผมตีคนหนึ่งไว้ไหนอะ แถวนี้หรือเปล่า แย่แล้วครับผมลืม ผมชอบลืมนะเวลาผมตีแบบเซอร์ลมอะ เฮ้ยผมเจอละผมเจอละ เฮ้ยหลุม no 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 เขาคานหนีเลย เออหูนิดเดียวเองเกือบแล้วไงเรา เกือบมีหนูเล็ดลอดออกไปได้วันนี้เลย เกือบมีหนูเล็ดลอดออกไป ได้ ทำไมเสื้อเขาสวยจัง เกือบมีหนูเล็ดลอดออกไปได้เกือบมีหนูเล็ดลอดออกไปได้ เกือบเป็นรอดออกไปได้ เนี่ยผมว่าด่านเนี่ยมันแบบดูดิมันโล่งมากเลยนะเวลาเราเล่นตัวนี้มันง่ายนะครับผม ตรงนี้แบบยิ่งโล่งเข้าไปใหญ่เลย <laughs> แต่ด่านมันแบบแอบมืดๆนะครับผมแต่ก่อนอะที่มันมาใหม่ๆอะด่านมันแบบสว่างมากเลยนะ ผมว่าแบบ killer นี่เล่นสนุกเลยอะ วิเราได้2ขีดเลยนะ ธรรมดาครับผมตัวนี้มันเก่งเนาะผมก็เล่นตัวนี้บ่อยนะ นี่มันคือด่านนี้นะครับผมส่วนผสมไขมันวัว <laughs> น่าจะเป็นด่านของอาตัวอัศวินนะครับผมของเดอะไนท์อะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะน่าจะด่านของตัวนั้นแหละก็โอเคครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะถ้าเกิดมีใครอยากเห็นผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเนาะขอบคุณครับ